ตามด้วยฝรั่ง นี่แพรกำลังบรรยาย อะไรไม่รู้อยู่ แพรมาแล้ว โอเค งั้นเราก็จะไปกันแล้ววู้ดูดิ แล้วมันก็เย็นแล้วมันก็หนาวมาก โอ้ สวยจริงๆ ข้างบน น้องโมโมผู้ตาย ไม่สบายโดนฉีดยามาเมื่อวาน นางบอกว่าวันนี้เจอน้ำตกนางสู้ตาย นี่ ฮัลโหลนาย เซฮัลโหลนาย เป็นไงบ้างสวยไหม
เหนื่อยมาก
น้องโม บรรยายหน่อยสิเมื่อวานไม่สบาย
คนเดินตามหลังคนเดินตามหลัง
เมื่อวานไม่สบายแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยเขาเดินตามหลังเลยนะ
เขาค่อยสบายแล้วค่ะ
เพราะอะไรคะ
หนูได้น้ำตก พูดกันนี้น้ำตกน้ำตกน้ำตก
บ๊ายบายก่อนลูกปะ
มันก็จะขึ้นแต่ถ้า